อุ้ยการ์ดการ์ดโอ้สองสามเฮ้ยหล่น เอ้าไม่ได้เปิดให้ฟังหรอกเนาะติดไว้เฉย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nesstype นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแกะอัลบั้ม iKON กันนะคะ เป็นอัลบั้มในรอบ 2 ปีนะคะ ก็จะมีphotobook digipack แล้วก็เป็น kit อัลบั้มนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทีละอย่างกันดีกว่าเรามาเริ่มกันที่สีแดงนะคะ ข้างหลังก็จะมีแบบว่า list เพลง แกะกันเลยอู้ชื่อเปิดออกมาแบบนี้อุ้ยสิ่งแรกที่เราได้ก็คือสติกเกอร์ดงยอกแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเราจะเห็นโพลารอยด์หรือเปล่าชึบอุ้ยโพลารอยด์นี่เป็นยุนฮยองนะคะ จุนเน่ดูสิ ต่อไปเป็น อุ้ยโพลารอยด์รวมน่ารักมาก อันนี้ก็จะได้ครบ member เลยนะคะ นี่จินฮวานบอบบี้สงยุนฮยอง จุนเน่ดงฮยอกแล้วก็ชานอูชหล่อมาก อย่างแดงแรงฤทธิ์ตามเคย พอผัดมาต่อกันที่อัลบั้มข้างในกันนะคะ นี่เป็นแบบ photobook นะคะ เป็นเซตใส่สูทใดๆอุ้ยการ์ดการ์ดโอ้โหการ์ดคนดูเหมือนจะได้เยอะมากอุ้ยหล่นแล้วครับผม อันแรกนะคะเป็นการ์ดดงยอกดูชิ้นที่สองชึบใครเอ่ยกระชานอูเห็นต้องสุกปึ๊บบ๊อบบี้นะคะก็คือหลุดออกจากเฟรมแล้วดูดิ ต่อไปชึบยุนฮยองนะคะอุ้ยพี่ยุนหล่อมาก ต่อไปสุดท้ายชึบบ๊อบบี้กับเสื้อที่คล้ายเสื้อบอลของเขาเราไปดูบ้างข้างในกันต่ออุ้ยข้างหลังก็จะเป็นเซตแบบอุ้ยถ่ายช่วงแบบกลางคืนอะไรอย่างงี้ท้องฟ้าสวยเวอร์อุ้ยดูดิดีนะข้างหลังก็จะเป็นเนื้อเพลงนะคะนี่ทุกคนดูนะ คือหนึ่งบั้มอะได้เยอะมากสติกเกอร์แผ่นใหญ่โพลารอยด์3แล้วก็เหมือนโปสการ์ดของ member ทุกคน แล้วก็การ์ดสุ่มอีก5ใบ แล้วก็photobook คือได้เยอะมากจริงๆ เรามาต่อกันที่อัลบั้มสีเขียวกันเลยนะคะ ชิปเปิดออกมาสติกเกอร์ได้ของคิมจินฮวานนะคะ นี่ดีไซน์เหมือนกันเป๊ะ เปลี่ยนแค่สี ติดไว้ก่อน ไม่ได้เปิดให้ฟังหรอกเนาะติดไว้เฉยโพลารอยด์ใบแรกของเราได้คิมจินฮวานนะคะ นี่น่ารัก ต่อไปเป็นซงยุนฮยอง ต่อไปเป็นรูปรวม อุ๊ยสูทดำสุดดำกันทุกคนเลย เป็นเซตที่แบบชุดดำถ่ายในลิฟต์ลิฟต์ปะเหมือนลิฟต์วิพี่ป๊อปหล่อเวอร์อุ้ยนี่ดูกันต่ออุ้ยเรามาลุ้นการ์ดกันก่อนดีกว่าไหมชิบอุ้ยหุยดงยอกตกใจมาเลย เปิดมาเป็นดงยอกเลยนะครับ ใบแรก ชิบจุนเน่อุ้ยได้ค่ะจุนเน่oh my god ต่อไปชิบใคร พี่จิน เหมือนรูปสติกเกอร์เมื่อกี้ ต่อไปหนึ่งสองสามจุนเน่อีกแล้ว oh my god จุนเน่มาสองอันเลยเหรอ อุ้ยหล่อมากทุกคนดูดิ สุดดำหนึ่งสองสามฮึบจุนเน่ oh my god อุ้ยทุกคนดูดิ จุนเน่มาหาเราสามใบในหนึ่งบั้มเลยเหรอ Amazing มากเรามาดูรูปข้างในกันนะคะ โคตรเท่สีสวยฟ้าแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นเนื้อเพลงเหมือนเดิมเลย ต่อไปเรามาแกะ digipack กันก่อนนะคะ เดี๋ยวคิดเอาไว้สุดท้าย ซึ่งเราซื้อ digipack มา 2 คนนะคะ ก็คือจุนเน่แล้วก็บ๊อบบี้นะคะ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนปกบั้มชึบ เปิดออกมาก็จะมีพี่ป๊อปอยู่แบบนี้หล่อมากโปสเตอร์ เรามาดูซีดีกันก่อนฝั่งนี้อุ้ยเป็นสีดำอุ้ยนึกว่าโดนรอยอะไรจริงๆ มันเป็นดีไซน์ digipack ก็คือเป็นสีดำนะคะ ฝั่งนี้เห็นการ์ดโผล่มา ชึบ นี่เปิดดูนี้ก่อน ก็เป็นการ์ดพร้อมกับโพลารอยด์แบบนี้ ได้อย่างละหนึ่งนะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูปพร้อมกับเนื้อเพลงนี่แบบนี้เลย ให้ดู ใดๆ แบบนี้ ใดๆ สรุป digipack นะคะ ก็จะได้ซีดีโปสเตอร์ โปสการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เป็นโพลารอยด์หนึ่งใบแบบนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ digipack ของจุนเน่นะคะ ซึ่งของจุนเน่จะเป็นสีเขียว เปิดออกมา อุ้ย การ์ดไหลออกมาก่อน ดูการ์ดก่อน ก็จะเป็นการ์ดหนึ่งใบ พร้อมกับโพลารอยด์หนึ่งใบ นี่ซีดีก็คือจะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกันที่จะมีรูปพร้อมกับเนื้อเพลง ถ่ายตอนผมดำแบบ โอ้หล่อมาก นี่นะคะ สุดท้ายที่เราจะมาแกะกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือ kit อัลบั้มนั่นเอง ซึ่งจะเป็นแบบเดี่ยว เป็นรูปเดี่ยวทุกคนเราต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ของใครหนึ่งสองสามหุ้ยหล่น <laughs> โปสการ์ดนะคะอุ้ยรวมหมดเป็นความนี่อุ้ยแบบสองรูปแล้วที่นี่ดีนะอันนี้มีแบบโปสพับที่เป็นของยุนฮยองคนเดียวเลยที่เราได้มา ก็นี้เป็นสติกเกอร์ นี่เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น kit แล้วนะหนึ่งสองสามเอ้า มันกลับหลังหนึ่งสองสามเฮ้ยบ๊อบบี้ เป็น kit แบบนี้นะคะ ซึ่งเราได้ของบ๊อบบี้มานั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของอัลบั้ม Flashback ของ iKON นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย